เลย ไปเอาไม้นี่ไม่พอนะ นะไปเอาไม้นี่ไม่พออ้าว ดู ระวัง ไป มาดูครับ หาเห็นไหม หาเห็นไหม หาเห็นหรือไม่ <laughs> โอ้เก่งมากเลยลูก <laughs> เออมาให้พ่อแล้ว โอ้มามามา เอาเลยโอ้ยหลายเก่งไหมนั่งลงอีหลายคือหาเห็นวะเก่งแต่วะนั่งลง <laughs> หาเห็นมั้ยพ่อก่อนนะ โอ้เดี๋ยวซื้อนมไม่กิน นะเอาขอกันมา ขอกันเต้ล่ะ เดี๋ยวนะโอ้ยเก่งมากมีกล้องด้วยนี่ <laughs> ดูหน้าดูหน้า